ว้าย ว้ายเสียงขวดน้อยตัวนี่เสียงขวดน้อยตัวนี่
มาทำไม
ไปแม่แค่เลาะเฮ้าไปเถอะแม่ ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วกินแมวบ่กินแมวบ่
แมวจังใดอีกินได้เดียวเนี่ย
ว่ายผัดเผ็ดแล้วเนาะตำพริกใส่ตำกระเทียมใส่ขัวปั๊บปั๊บ
บ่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 กินแมวกินอย่างอื่น
กินอย่างอื่นบ่
ฮะแนว
ขวดน้อยเนาะ
โคตรน้อย
บ่ทันเปิดน้ำเนาะของ
บ้านเปิดเต็มเลย
โอ้ของใหม่ด้วยเนาะ
ห้องใหม่
โอเค
เน้นเปี้ย
ผัดเผ็ดแมวปลาโอ้อัน
เฮ้ย
ผัดเผ็ด หมูปลาแล้วกันโอเคบ่
ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูปลา
โอเค
อ้าวพร้อมแล้วก็ จวดไป
จวด
ไอ้หมูปลา หมูปลาแต่ว่าบ่แม่นหมูปลาแท้น่าจะเป็นหมูฟาร์มเบิ่งมันมันติล่ะโอ้เป็นสั้นเลย แต่ก็อยู่ที่คนเฮ็ดล่ะวะแซ่บบ่แซ่บเนาะ เอ้าผัดกันเลยดีกว่า ก่อนผัดเฮามาหั่นก่อน หั่นน้อยๆจังซี่ก็พอ แต่ว่า หมูป่าทุกมื้อนี้เป็นหมูฟาร์มแล้วความเหนียวมันบ่ค่อยเหนียวเหมือนหมูป่าแท้ๆหรอก มันง่ายมันบ่คือหมูป่าปลาแท้ๆห้วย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  ห้วยอันนี้ของแท้เด้อเนี่ยห้ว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 ยโอ้ยโหดโพดหัวหน้าคอยจีใส่พริกกระเทียมตำแล้วก็พริกแกงแดงนะครับผสมกันนะอ้าวผัด ผัดพริกกระเทียมก่อนผัดพริกกระเทียมหอมแล้วพริกแกงแดงใส่ลงไปสับสับสับคลุกคลุกเข้าให้เข้ากันเอาหมูปลาลงไปผัดได้เลยบัดเนี่ย ผัดจนกว่าหมูจะสุกสักหน่อยนึงบัดนี้เนี่ยหมูปลาเนี่ยมันมีความเหนียวของหนังมันมันบ่เขาก็ต้องย้อนน้ำหน่อยนึงเพื่อตุนมันไว้เนาะ อ่า
เฮ้ยบ่แมนบ่แมน
ตุน เจ้
พี่น้ำอยู่พี่
อ๋อเอาน้ำนี่เนาะ
เออ
เอาใส่เข้าไป
มือไวเนาะ
เออ ประมาณนี้ ตุนมันไว้ในระหว่างที่ตุนหมูอยู่เขาก็ ปรุงไปเลยซอสหอยใส่ลงไป ซอสฝาเขียว จอกซีอิ๊วขาวน้ำตาล ผงนัว สาดเข้าไป แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย ขันมันบ่พอน้ำเขาก็เติม เขาก็เติมเข้าไปเลย
มันมันบ่แมนมันบ่แมน
นั่นเจ้
นี่ขวดนี้
โอ้ย โหดโพดหัวหน้าเฝ้าเสร็จเฝ้าแล้วเว้ยสมเขียวแล้วเขาก็ใส่กระชายพริกหยวกแดงพริกหยวกเหลืองพริกไทยใบมะกรูดใส่ลงไปเลย
อืม
อืม เอา พอใส่กระเพราแล้วยกเลยอืมและหน้าตามันก็ออกมาสิ ว้า กับแก้มก็ได้ กับข้าวก็ดี พูดถึงไปเลือกหมูปลานะดูดีๆนะเมื่อกี้เนี่ยคือมันมันเยอะมากนะมันก็เลยจะออกมามีแต่มันๆบ่สวยถ้าได้เนื้อติดเอ่อเนื้อติดหนังดีๆนะโอ้โหสุดยอดกว่านี้ครับจวดยืนหมูยืนแมว
ยืมมือยืมแมว
มา
ฮะ
เดี๋ยวสิจวดดีๆ
จอยรีบอ่ะ
เอา เออถือไว้เออสินะแม่
ฮอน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 
เออห่อนถือไว้ของแซ่บเลย
เอา คือบ่เอาซอสไหมค่อยดำเด้อ
เออฟังเสียงเด้อ
อืม
พ่วนแล้ว
โอ้ ดังป๊อกเลยเนาะ
อืม โอ้พวกเขาปาก
ฟาวไล่ซะนั่นน่ะ
เสียดายของ
มันบอกเขาปากเอา
เร็วๆมันคิ้วนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>